สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาเจอกับครู Kwan ja กแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการสอนเรื่องการอ่านพยัญชนะไทยกอไก่ถึงซอโซ่ ชั้นอนุบาลปีที่2นะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ พยัญชนะตัวแรกนะคะกกอไก่ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะกกอไก่ กอเอ๋ยกอไก่ เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกพวกเรา ตื่นเช้ากันเอ่ย ขอขอไข่ ขอขอไข่ ขอไข่ฟองใหญ่ ใช้ทำอาหาร ของคาวของหวาน น่ารับประทานเอ่ย ขอขอขวด เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ขอขอขวด ขอขวดลวดลาย มากมายหลายสี รูปขวดสวยดี มีหัวหยักเอ่ย คอคอควาย คอคอควาย คอควายสี่ขา กายาโตใหญ่ คนเลี้ยงเอาไว้ใช้ไถเอ่ย ตัวต่อไปค่ะ คอคอคน คอคอคน คอคนมีพลัง เสียงดังฉะฉาน คนไม่เกียจคร้าน ทำงานดีเอ่ย คอคอระฆัง คอคอระฆัง คอระฆังแขวนไว้ อยู่ใกล้ข้างฝา ตีบอกเวลา มาเข้าแถวเอ่ย งององู งององู งองูเลื้อยไว้ เคลื่อนไหวเร็วรี่ ระวังให้ดี มีพิษร้ายเอ่ย จอจอจาน จอจอจาน จอจานหลายใบ ใช้ใส่อาหาร ของคาวของหวาน ใส่จานเหมาะเอ่ย ฉอฉอฉิ่ง ฉอฉอฉิ่ง ฉอฉิ่งใช้ตี มีเสียงฉิ่งฉับ เด็กร้องเพลงรับ ฉิ่งฉับเอย ชอชอช้าง ชอชอช้าง ชอช้างงวงยาว งาขาวหูใหญ่ นำมาเลี้ยงไว้ ใช้ลากจูงเอย เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนพยัญชนะและฝึกอ่านทุกวันนะคะ จะได้อ่านหนังสือเก่งๆ ค่ะ วันนี้ครูขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ